สวัสดีวันพระครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับ แล้วก็คุณแม่นะครับ ผมกำลังนั่งภาวนาอยู่นะครับ ก็ จะใช้ จิตมาอยู่กับกายนะครับ ผม นั่งรู้ลมหายใจเข้าออกนะครับ นั่นคือการเจริญอานาปานสตินะครับ หรือกายคตาสติ เอาจิตมาอยู่กับกายนะครับ ผม คุณแม่นะครับ ผม ก็อยู่กับธรรมนะครับ ตอนนี้ บางครั้งอาจจะได้ยินหรือไม่ได้ยินนะครับ ถ้าจิตมาอยู่กับกายนะครับ อยู่กับลมหายใจเข้าออกบางครั้ง ไม่ได้ยินที่ผมพูดนะครับ ผมถ้าเข้าไป สู่ฌานนะครับ ที่พัฒนาสู่ฌานหนึ่งสองสามสี่นะครับ ผม ฌานนะครับ ผมฌานหนึ่งเนี่ย จากที่เคยศึกษานะครับ พระธรรมก็คือ การที่เรานั่งภาวนาอยู่นะครับ จิตมาอยู่กับกายรู้ลมหายใจเข้าออก ไม่คิดอกุศลเลยนะครับ คิดอยู่แต่ว่าคิดเรื่องบุญเรื่องกุศล คิดแต่เรื่อง คุณงามความดีนะครับ แต่ว่า ไม่ไม่คิดเรื่องอกุศลเลย อันนั้นให้พยากรณ์ตัวเองได้เลยนะครับ ว่าอยู่ที่ฌานหนึ่งนะครับ เราเข้าฌานหนึ่งแล้วนะครับผมแล้วก็ถ้าเข้าสู่ฌานสองขึ้นไปเนาะก็ไม่คิดอะไรเลยนะครับ เรื่องอกุศลไม่ได้คิด และเรื่องกุศลนะครับ เรื่องคุณงามความดี เราก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเนาะ อาจจะรู้สึกปิติหรือเปล่าอยู่ในฌานฌาน ฌานหนึ่งฌานสองนะเนาะ ฌานหนึ่งน่าจะปิตินะครับ สุข เพราะว่าเราไม่ได้คิดอกุศลนะครับ มีแต่กุศลก็เลยเกิดปิติอะไรประมาณนี้ครับผม แต่ถ้าเกิดเราฝึกพัฒนาขึ้นไปนะครับ ถึงฌานสามฌานสี่นะครับ จะเป็นผู้มีปัญญามากนะครับ มากขนาดไหนพระพุทธองค์เวลา อ่า อยู่ฌานสี่เนี่ยจะเห็นหมดเลยนะทุกคน ใครที่ไปได้ฌานสี่เนี่ยจะรู้หมดเลยว่าภพที่แล้วเราไปทำกรรมอะไรมานะครับผม มาพูดเรื่องกรรมนะครับในเรื่องวันนี้เนาะก็เป็นเหตุไม่ใช่เรื่องบังเอิญทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมไปทำบุญกับคุณแม่ที่วัดอินอัมพวันนะครับ วัดอินอัมพวันเมื่อเช้านี้หลวงพ่อก็พานั่งภาวนานะครับ ผมหลังจาก ถวายข้าวพระนะครับ ถวาย พระทหารแล้วพระพุทธพระอาจารย์ก็ท่านก็ ให้เจริญภาวนาแล้วก็ให้แผ่กุศลนะครับไปถึงคณะครูอาจารย์และก็นักเรียนเนาะก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ กับนักเรียนนักศึกษาที่ไปทัศนศึกษานะครับ แล้วก็เกิดอุบัติเหตุนะครับ ผมไฟไหม้รถนะครับ ผม ครูสาวก็เสียชีวิตนะครับในสภาพที่กอดนักเรียนอยู่นะครับก็น่าสงสารนะครับแต่เหตุทุกอย่างก็คือไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับเพราะว่าทุกคนนะครับที่เกิดมาพบเจอเรื่องดีหรือไม่ดีนะครับ ก็ไม่ใช่เหตุบังเอิญนะครับพอถึงเวลาแล้วนะครับผม ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับผมแต่สิ่งที่เราทำได้นะครับผมเป็นมนุษย์ด้วยกันพระพุทธเจ้าบอกว่าให้เราเมตตานะครับมนุษย์และสัตว์ด้วยกันเนาะก็สิ่งที่เราทำได้ก็คือเราเจริญเมตตานะครับเจริญภาวนาจะได้กุศลมากนะครับในขณะที่เราเจริญภาวนาอย่างเงี้ยแล้วเราก็แผ่กุศลไปนะครับจะถึงนะครับจะถึงมาก มากกว่าการทำบุญใส่บาตรให้อะไรประมาณนี้แต่ว่าว่าเพราะอะไรเพราะจิตเราเป็นกุศลมันจะมีพลังนะครับพลังเหมือนเวลาพระพุทธเจ้าทรง แผ่กุศลไปที่นรกเนี่ย นรกนี่จะมืดมากนะครับแต่ว่ากุศลนะที่พระพุทธเจ้าแผ่ไปนะสว่างวาบอะไรประมาณนี้วาบสว่างไปประมาณนี้คืออันนั้นคือพลังทำไมพระพุทธเจ้าถึงถึงถึง มีจิตมีกำลังมากขนาดเพราะว่ามีการสั่งสมนะครับในการ ภาวนานะครับในการ ทำอานาปานสตินะครับมาหลายภพหลายชาตินะครับผม ผมก็โชคดีมากนะครับกับคุณแม่ ก็จะมีเรื่องราวมาเล่าให้ฟังนะครับว่าคุณแม่เนี่ยเคยเคยเป็นเบาหวานนะครับไปหาหมอเนาะคุณแม่ปีนี้อายุแปดสิบสามแล้วปีปีที่แล้ว ปีที่แล้วนะครับผมประมาณช่วงสิ้นปีมาถึงปีใหม่ คุณแม่แกจะอยู่ในสภาวะที่มีน้ำตาลนะครับหมอตรวจบอกโอ้โหน้ำตาลสูงมากเลยครับผม ปกติก็เป็นเบาหวานอ่าเป็นความดันอยู่แล้วนะครับแล้วก็มาพบว่าเป็น อ่ามีน้ำตาลในเลือดสูงมากนะครับผมก็เดือนหน้านัดตรวจใหม่นะครับงดน้ำงดอาหารไป นะครับ ก็ยังสูงอยู่นะครับในเดือนที่สอง แต่หมอก็ยังไม่ไม่ฟันธงนะครับหมอก็ยังบอกว่าอ่า ยังไม่ฟันธงนะครับเดี๋ยวรอตรวจเดือนที่สามนะครับพอเดือนที่สามไปก็คือ หมอฟันธงแล้วล่ะว่า แม่น่ะเป็นเบาหวานนะครับเป็นเบาหวานผมก็เลย ควบคุมนะครับควบคุมเรื่องน้ำตาลนะก็พาแม่เจริญภาวนาแบบเนี้ย ผมก็อธิษฐานจิตช่วยแม่เนาะขอให้บุญรักษาธรรมคุ้มครองนะครับผม การปฏิบัติธรรมธรรมจะรักษานะทุกคน ถึงแม้เราจะเลี่ยงไม่ได้แต่การทุกขเวทนานะครับความเจ็บไข้ได้ป่วยจะน้อยลงนะครับผมแล้วก็ จิตอยู่กับลมหายใจเข้าออกนะครับ กายนี้ไม่ใช่ของเราเราต้องสละทิ้งนะถ้าเราเอาจิตไปผูกกับกายปุ๊บเราจะเจ็บปวดทรมานใช่ไหมทุกคน เวลาเราจะ ทำการกาละหรือจากโลกนี้ไปก็คือให้เอาจิตมาอยู่กับกายนะครับกายนี้ไม่ใช่เราเราจงละมันเสียนะครับ ความรู้สึกนึกคิดทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเราดับให้ไวดุจไฟไหม้เส้นผมพระพุทธเจ้าว่าเอาจิตไปอยู่กับลมหายใจ ครับภพต่ำสุดนะครับเวลาเราลมหายใจสุดท้ายต่ำสุดเลยนะครับคือ มนุษย์เทวดานะภพต่อไปนะ แล้วก็น่าจะเกิดอีกไม่เกินเจ็ดชาติเนาะถ้าเราไป แตะคุณธรรมโสดาบัน เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะครับ ก็มาไม่นานแล้วฝนก็ตกด้วยนะครับ ตอนนี้แม่นั่งภาวนาอยู่นะครับ ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ มีอะไร พูดคุยแลกเปลี่ยนนะครับ ความรู้แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยทักทายใต้คลิปได้นะครับสำหรับคลิปนี้ฝนตกแล้ว คุณแม่ออกภาวนาพอดีเลย โชคดีเป็นของท่านผู้ชมนะครับ เจริญทางโลกเจริญทางธรรมครับ สวัสดีครับ